มอเตอร์โชว์นี้ออกรถคันใหม่อย่างมั่นใจ รู้ผลวงเงินใน สาม นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล BYD มาจัดพื้นที่นะครับ BYD Experience อี วี Tech Lab BYD ต้องการที่จะสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้า BYD ให้กับลูกค้าทุกท่านได้เห็นว่าเทคโนโลยีของ BYD มีอะไร เพราะโซนนี้ลงทุนมหาศาลนะครับท่านผู้ชมครับ Mercedes-Benz มี G-Turn Great Wall Motor มี Tank Turn BYD ก็มี BYD Turn YANGWANG U แปด นี่คือรถที่โด่งดังในโลกโซเชียลมากๆเจ้ารถคันนี้ว่ายน้ำได้ลงน้ำได้ แท้งน้ำที่ถูกสร้างอยู่ด้านหลังนี้น้ำ สิบสอง ล้านลิตร ถูกบรรจุไว้ใน HALL ห้า แห่งนี้ น้ำอยู่ตรงมือเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ นี่เจ้ารถคันนี้โชว์ว่ายน้ำให้เราเห็นโชว์วิ่งลงไปในน้ำ YANGWANG U แปด และในงานมอเตอร์โชว์นะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้มีแค่โซนขายรถแต่เพียงอย่างเดียวนะใน HALL ห้า ฝั่งตรงข้าม HALL หลักนะครับท่านผู้ชมครับ BYD มาจัดพื้นที่นะครับ BYD Experience อี วี Tech Lab นี่คือสิ่งที่ทาง BYD เมื่อกี้ผมได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยกับคุณพกพรประภานะครับผู้บริหารของเรเว่นะบอกว่าต้องการที่จะสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้า BYD ให้กับลูกค้าทุกท่านได้เห็นว่าเทคโนโลยีของ BYD มีอะไร เพราะโซนนี้ลงทุนมหาศาลนะครับท่านผู้ชมครับเข้ามาดูกันดีกว่า นี่คือ HALL ห้า นะ ของ BYD Lab พูดกันสั้นๆนะครับ BYD Lab นะ วันนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้าง เราจะได้เห็นเทคโนโลยีของ BYD HALL นี้สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นการแสดงเทคโนโลยีของ BYD มีทั้งหมด ห้า station ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ และเขาจะแสดงเทคโนโลยีต่างๆของ BYD อย่างตรงนี้นะครับ จุดนี้เข้ามาช่วงแรกคุณจะได้เจอกับ e-platform สามจุดศูนย์ ก็คือแพลตฟอร์มการวางแบตเตอรี่ของ BYD ไว้นะครับ นี่เดินมารถพระเอกอยู่นี่ หลายๆคนรู้ว่า BYD Lab เนี่ยจะโชว์อะไร โชว์รถลงน้ำรถว่ายน้ำก็คือเจ้า BYD U แปด นะครับ YANGWANG U แปด นี่คือรถที่โด่งดังในโลกโซเชียลมากๆเจ้ารถคันนี้ว่ายน้ำได้ลงน้ำได้ แท้งน้ำที่ถูกสร้างอยู่ด้านหลังนี้ น้ำ สิบสอง ล้านลิตร ถูกบรรจุไว้ใน HALL ห้า แห่งนี้ นี่เจ้ารถคันนี้โชว์ว่ายน้ำให้เราเห็นโชว์วิ่งลงไปในน้ำ YANGWANG U แปด นะครับ และอย่างที่บอกครับ นี่ BYD Lab ทำอะไร นี่มี Vision Lab นะครับ ประสบการณ์เสมือนจริงผ่านกล้อง Apple Vision Pro นะครับอันนี้ถ้าคุณใส่ไปคุณจะเห็นเทคโนโลยีของ BYD อยู่ในนี้ นี่มาร่วมสนุกกันได้นะครับแฟนๆนะครับ มามีอะไรอีกครับท่านผู้ชมครับ มาดูนี่ Creation Lab นะครับ มี e-stamp นะ ลงแต่แต่ละ station คุณสามารถที่จะประทับตา e-stamp ได้นะครับ เปิดโลกกับสุดยอดนวัตกรรมนะครับ ถ่ายภาพคู่กับรถ BYD คันใดก็ได้ภายในบริเวณงานรับเลย หนึ่ง e-stamp และถ้าสะสมครบ ห้า ภาพและแชร์ moment นี่รับรางวัลนะจ๊ะ มีรางวัลของชำร่วยให้นะครับ นั่นคือสแตมป์แรกสแตมป์แรกที่เขาทำขึ้นมา เพื่อร่วมสนุกร่วมสนุกนะครับเขามีอะไรบ้างนี่มี Simulation Lab ด้วยนะครับนี่ครับถ่ายภาพคู่กับ BYD Yangwang U แปด เจ้าตัวนู้นเจ้าตัวที่เราบอกนะครับ รับไปเลยอีกหนึ่ง e-stamp อ่าน่าสนใจน่าสนใจ และนี่เทคโนโลยีอะไรมาเขาสร้างสรรค์ฮอลล์แห่งนี้ให้มีลานจอดรถ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันเขาก็คือการถอยจอดแบบ auto auto parking นั่นเองนี่ เดี๋ยวเขาจะมีโชว์มีนี่ขึ้นนี่ด้วยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งโชว์ของเขา Experience Day นะครับของ BYD นี่คือขึ้นทางลาดชันเป็นแบบออฟโรดและมี Tank Turn รถอยู่เฉยๆหมุนรอบตัว Mercedes-Benz มี G Turn Great Wall Motor มี Tank Turn BYD ก็มี BYD Turn และด้านหลังของเราท่านผู้ชมเห็นนี่สระว่ายน้ำ สิบสอง ล้านลิตรอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าการแสดงการลอยน้ำรถลอยน้ำได้รถว่ายน้ำได้ ที่อยู่ด้านหลังสแตนโชว์ตรงนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และนี่เรากำลังจะไปลองลงน้ำกับเจ้า Yangwang U แปด นะครับท่านผู้ชมครับ เน่เน่เน่รถอยู่นี่แล้ว และเราจะเดินไต่ขึ้นไปไม่ใช่เดินนะครับเขาจะขับไต่ขึ้นไป โดยจะอยู่คันนี้นี่คือ Yangwang U แปด นะครับอ้าวใช้ได้เนี่ย ดูด้านหน้า บึกบึนไหมโอ้โห บึกบึนใช้ได้นะครับ บ้านเราใครหลายคนถามนะครับว่าเฮ้ยจะเอาเข้ามาขายหรือเปล่าบอกตรงนี้นะครับว่าไม่มีนะครับไม่มีนโยบายนะครับ เพราะไม่มีแนวที่จะนำรถกลุ่มนี้เข้ามา ไม่มีการพัฒนาในพวงมาลัยขวานะครับ รถนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายและนี่รถนี่นี่เขาจะว่ายน้ำผ่านล้อนี้นะครับ การทำงานนะครับของ Yangwang U แปด เวลาลุยน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเขาจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ออกนะครับ แล้วก็วิ่งด้วยไฟฟ้านะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าคือใช้เจ้าล้อนี่แหละ หมุนนะครับ แล้วก็ control ต่างๆนะครับ นี่นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งกันครับผมตอนนี้ครับขึ้นมาอยู่ในเจ้า Yangwang U แปด แล้วนะครับ และนี่คือภายใน
你好，仰望，
来了。
นะครับ
打开副驾按摩。
นี่เขาสั่งงานด้วยเสียงอยู่
收到，
นะเฮ้ยนี่เบาะ
副驾座椅按摩已开启。
เบาะนวดด้วย นี่เบาะนวด เบาะนวดนะครับ เบาะ massage ด้วยครับสุดยอดนะโอ้ไฮเทคมาก
那个按摩。
นะครับนี่ เอามาโอเค
后面这里。
อ๋อฮะนี่นะครับ วันนี้ก็จะนวดหลังนะครับ วันนี้จะเป็นเบาะอุ่นร้อน in the warm นะครับ วันนี้อุ่นเป็นเบาะอุ่นร้อนนะครับ นี่แล้วนี่หน้าจอนี่แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะลุยน้ำแล้วจะลุยน้ำนะครับแต่ภายในหรูมากนะครับท่านผู้ชม ภายในเจ้าหยางหวางเนี่ยหรูมากนะครับ
这个
ไอ้เป็นจอสัมผัสด้วยนะครับ นี่เป็นจอด้วย โอ้โหดู โอ้โห เจ๋งมากเจ๋งมากนะครับ มีการ์ตูนการ์ตูนนะครับ โอ้โหดู นี่มีหนังด้วยนะครับ แล้วก็มีเนนะครับ นี่
No no WiFi。
no Wi-Fi อ๋อโอเค เนนี่จะทำงานร่วมกับ Wi-Fi นะครับ โอเค ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปพร้อมกับ นี่สุดยอดนี่ thank you นะครับมามานี่เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันนะครับ ที่จะมาลองนั่งในการลุยน้ำครั้งนี้นะครับ นี่เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ และการทำงานครับเมื่อสักครู่บอกแล้วนะครับ ว่าการทำงานของเจ้า Yangwang U แปด นะเวลาลงน้ำแล้วเนี่ย จะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ออกนะครับ เหลือแต่การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆนะครับ แล้วก็ใช้การ control ด้วยพวงมาลัยนะครับ และล้อใช้ล้อเนี่ยปั่นไฟ ดังนั้นแปลว่ารถเนี่ยต้องมีไฟอยู่แล้วนะครับอ๋อมามามานี่ครับกำลังขยับแล้วนะครับกำลังขับขึ้นมานะแต่เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันการลอยตัวครับเข้าโหมดนะครับ อันนี้ก็จะเข้าโหมด ก็ต้องแปลว่ามีโหมดการลอยตัวอยู่ เขาจะซีลรถค่อนข้างดีเลย เพราะรถจะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นะครับ นี่นี่นี่รถต้องไม่รั่วซึมนะ นี่เดี๋ยวเราดูกันว่าน้ำจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ มีการซีลจุดถึง สามพัน จุดนะครับท่านผู้ชมครับในนี้นะครับนี่เรียกว่า emergency floating mode นะครับท่านผู้ชมครับนี่นี่นี่ต้องเปิดใช้โหมดนี้ก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณลงไปลอยตัวได้เลยนะ ไม่ใช่นะ ต้องเปิดใช้โหมดนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้การทำงานของทุกอย่างทั้งระบบซีลระบบเซ็นเซอร์นะครับทำงานและนี่พอลงแล้วกำลังลงแล้วท่านผู้ชมกำลังลงแล้วนะครับกำลังลงแล้วนี่นะครับกำลังลงแล้วนะลงแล้วนะ ตุ๋มนะครับ นี่ก็จะลอยตัวเลยนะ วันนี้เขาลงแบบข้างๆนะเพราะตัวตัวนี้ซีลทั้งหมด สามพัน จุดครับท่านผู้ชมดีน้ำอยู่ตรงนี้แล้วนะ น้ำอยู่ตรงนี้แล้วนะ โอ้ยนี่นี่นี่นะครับอยู่นี้เนี่ย feeling ของรถมันจะหน้าจมๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นี่เปิดจะเปิดนี่นะครับ
ผู้ขับขี่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดอุบัติเหตุขับลงไปในน้ำลึกและสามารถตั้งสติในสถานการณ์วิกฤต
นี่นะครับเปิดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำอยู่ตรงมือเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้
นอกจากฟังก์ชันลอยตัวฉุกเฉินแล้วหลังคาซันรูฟจะเปิดอัตโนมัติ
น้ำอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห นี่ครับ
ส่วนกระจกหน้าต่างจะปิดโดยอัตโนมัติ YANGWANG U แปดสามารถลอยตัวในน้ำได้นานถึงสามสิบนาที
นี่หลังคาซันรูฟก็จะเปิด นะครับ คือกระจกเนี่ยจะปิดแต่ตอนนี้เราเปิดให้แฟนๆเห็นนะครับว่า
พร้อมๆกับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว
น้ำวิ่งไปแบบไหนนะครับ
สามกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ความเร็ว
ซึ่งระดับการกันน้ำของรถคันนี้สูงถึง
สามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
ไอ พี หกสิบสามารถป้องกันน้ำเข้าได้ในระดับความลึก
โอ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่ ถึงนี่เลย
หนึ่งจุดห้าเมตรถึง
นะครับ โอ
สามสิบเมตร
้
นานถึงสามสิบ
แต่
นาที
การใช้งานนี่สามสิบนาทีนั้นเท่านั้นนะครับโอ้ดูดู
การซีลตัวถังรถที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้น้ำไม่เข้ามาภายในห้องโดยสาร
ตรงนี้นะครับ
ผู้ขับขี่จึงมีเวลาอย่างเพียงพอในการจัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉิน
เป็นการ control ของ ล้อเท่านั้นนะครับนี่หมุนได้ด้วยนะ หมุนได้ด้วยนะ
YANGWANG U แปด ติดตั้งเทคโนโลยีอี
นี่หมุนด้วย
โฟร์ แพลตฟอร์มมอเตอร์ไฟฟ้าแยกอิสระสี่ล้อเพื่อให้มั่นใจถึงความยืดหยุ่นและเสถียรภาพในการขับขี่
นะครับนี่ตัวนี้ก็ ใช้แพลตฟอร์มอี โฟร์นะครับตัวนี้ โอ
ด้วยพละกำลังอันทรงพลัง
้นี่ครับ
เพื่อควบคุมล้อให้หมุนอย่างยืดหยุ่นในน้ำทำให้สามารถควบคุมรถได้อย่างแม่นยำทั้งยังมีเทคโนโลยีการหมุนกลับรถแบบสามร้อยหกสิบ
นี่ โอ้ ล้อเนี่ย เป็นตัว control เป็นเหมือนตัวกังหันนะครับ นี่ดูดูดูนี่ดูนี่
องศา
โอ้โหนี่หมุนกลับรถ
โดยควบคุมและคำนวณรอบการหมุนของมอเตอร์อิสระสี่ล้อ
สามร้อยหกสิบองศาได้ด้วย
เพื่อให้สามารถกลับ้รถได้
โอ
โดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เดินหน้า และถอยหลังเหมือนกับรถทั่วไป
สุดอะสุดอะ แต่เขาก็ต้องบอกนะครับใช้ได้แค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะครับโหมดนี้
เพื่อให้ผู้โดยสาร ขับเคลื่อนในน้ำและออกจากพื้นที่อันตรายได้โดยเร็วที่สุด
นะครับ นี่นี่เห็นนะเขาไม่ได้เอาไว้ว่ายน้ำเล่นนะเขาไว้ใช้ใน ความจำเป็นเท่านั้นนะครับ Emergency Mode เท่านั้นนะครับเนี่ย เจอน้ำท่วมเข้าไปกระทันหันนะครับหรือตกน้ำกระทันหันใช้โหมดนี้นะครับ แต่หน้ามันจะจมหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับหน้าจะจิกลงไปเพราะว่าน้ำหนักของเครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับนี่ ballast ของเขา นะครับ มานะครับนี่การ control นะครับก็จะเป็นการ control ด้วยพวงมาลัยนี้ในเรื่องของทิศทาง นะครับทิศทางของ รถ ในระหว่างลอยน้ำนะครับนี่ แต่ก็ต้องไปแบบเนียนๆนะนี่ นี่นะครับ instructor นี่น่าจะเป็นกัปตันเรือเก่านะครับนี่ เดี๋ยวเขาจะ เมื่อตอนโชว์วันเปิดนั้นเขาถอยขึ้น นะครับแต่นี่เขาจะไต่ขึ้นมานะครับ อ๋อนี่ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับอันนี้จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับนี่เขาไต่ซ้ายไต่ขวานะ นี่นี่เขาไต่ซ้ายไต่ขวานะดู
ความหล่อ
นะครับเพื่อให้ล้อนะครับ
และความหรูหราคือเสน่ห์ของรถยนต์ไฟฟ้า
นี่ เกาะไปตรงนี้นะครับ
เทคโนโลยีต่างๆ จึงถูกพัฒนาขึ้นมาคงได้สัมผัส
โอเค thank you so much
ภาพของ เทคโนโลยีความแข็งแกร่งและทรงพลัง
thank you นี่นะครับเปิดมา
ของ YANGWANG U แปดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
น้ำไม่ได้เข้ามาในตัว body รถเลยนะครับ
ในรอบนี้
แต่น้ำไหลออกมา thank you so much
การ สาธิตฟังก์ชันการลอยตัวในน้ำฉุกเฉินของ YANGWANG U eight ข่อจบลงเพียงเท่านี้
นี่ครับ โอ้ นี นะครับ ดู
และขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสประสบการณ์การขับขี่
นะครับในเรื่องของ น้ำนะครับไหลออกมา
และเทคโนโลยีอัจฉริยะอื่นๆจาก BYD ได้ในโซนต่างๆของเรายินดีตอบคำถามให้แก่ทุกท่าน
นะครับ แต่มันไม่เข้าตัวถังรถนะครับ เออน้ำจะไหลออกมาจากตรงนี้ นะครับ โอ
แล้วพบกันใหม่
้
ในรอบสาธิตหน้า
สุดครับสุดครับนี
ขอบคุณครับ
่เจ้า YANGWANG U แปด ครับหรือว่าเจ้าหยางหวางแปดนะครับในการสาธิตการลุยน้ำนะครับอันนี้เป็นการลงทุนมหาศาลของทาง BYD นะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีของ BYD ว่าสามารถที่จะลุยน้ำได้ระดับไหนแต่นี่เป็นฟังก์ชันที่บอกว่าเป็น Emergency นะไม่ได้เอาไว้ลุยเที่ยวแต่เอาไว้ใช้ช่วยชีวิตของเราเท่านั้นครับนี่คือหนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆของ BYD เขาบอกว่าเขาเป็นแบรนด์ของ Tech BYD เนี่ยไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นแบรนด์ของรถยนต์อย่างเดียวแต่เขาบอกว่าเป็นแบรนด์ของ Tech ด้วยนะครับคือเขาเน้นเทคโนโลยีเขาเน้นความเป็นความทันสมัยของรถยนต์นะครับในการพัฒนานี่เขาก็มี station นะครับต่างๆมากมายนะครับที่ BYD Lab แห่งนี้นะครับการโชว์การจอดรถฟังก์ชันจอดรถอัตโนมัตินะครับมาดูว่าจอดอย่างไรเข้าอย่างไรนะครับนี่อันนี้ก็ลองในเรื่องของช่วงล่างนะครับนี่ลองในเรื่องของช่วงล่างว่านุ่มนวลแค่ไหนนะครับวันนี้ในเจ้า Atto ทรีแม่เพิ่งลดราคาลงไปอีกแสนหนึ่งแม่ยังเอามาขับให้สะเทือนใจเราอีกนะนี่ครับ Atto ทรีนะแต่ก็ยังเป็นรถที่สวยอยู่นะครับแต่ในจีนมี Minor Change มาแล้วนะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาที่ HALL ห้านะครับแล้วก็เข้ามาลงทะบงลงทะเบียนตามกติกาของเขาเพื่อเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้ส่วนการโชว์รถลอยน้ำก็จะมีเป็นรอบๆไปนะครับน่าจะมีชั่วโมงละรอบประมาณนั้นนะครับเข้ามาดูได้มาดูเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้ได้นะครับโอเคครับนี่คือ BYD Lab นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆของ BYD นะครับโอเคครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับวันนี้ขอตัวไปแต่ไม่นี้ครับไปดูบูธอื่นกันต่อครับผมเทคโนโลยีอย่างนี้ HALL ห้าของ BYD เท่านั้นครับผม